อาการป่วยจากหลายโรคที่รุมเร้าทำให้คุณป้าสุธาสินีคำมิตรวัย ห้าสิบเก้า ปี ไม่สามารถออกไปรับจ้างทำงานบ้านได้เหมือนแต่ก่อน ต้องนอนสมอยู่ภายในห้องเช่า โดยมีแม่วัยชราคอยเฝ้าดูแลอยู่ไม่ห่าง และที่น่ากังวลใจในเวลานี้ มีก้อนเนื้อร้ายที่อกข้างซ้ายลุกลามอย่างหนัก จนมีน้ำหนองไหลจากแผลตลอดเวลา
แล้วเราต้องดูแลแผลนี้ยังไงอะ ในเมื่อเราไม่ไปหาหมอ
ก็ ซื้อยาขมิ้นมาโปะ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 เข้าไปจนเหม็นเลยนะ
ก็คือเหลืองๆนี่คือขมิ้น
ขมิ้นค่ะ เพราะขมิ้นเนี่ยจะหยุดเลือดได้นะคะ
คุณป้าบอกว่าพบก้อนเนื้อที่หน้าอกซ้ายเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว เคยไปตรวจอาการที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติมาแล้วครั้งหนึ่ง โดยคุณหมอได้ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ ก็พบว่ามีเชื้อมะเร็ง จากนั้นก็ไม่ได้รักษาอย่างจริงจัง เพราะกลัวหมอและไม่มีเงินรักษา จนอาการก็ทรุดลงเรื่อยๆ นอนป่วยไร้เรี่ยวแรงอย่างสิ้นหวัง
ป้าเคยหวังค่ะ อยากให้มันแห้ง ตอนนี้ก็ใส่แต่เสื้อยืดเก่าๆ นอนแล้วตื่นขึ้นมาก็คอยแต่คำตรงฐานเนี่ยค่ะว่าเลือดจะออกกระเป๋าน้ำเหลืองจะไหลออกกระเป๋า
อืม
เป็นอย่างนี้ทุกวี่ทุกวันเลยค่ะไป
ทำงานก็ไม่ได้เลย
ป้าตาก็มองไม่เห็นนะผ้ามัว อยากทำงานอยากออกไปไหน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 อะค่ะ
ครับ
อยากไปพบปะผู้คนนั่งวันๆก็นอนอยู่แต่ในห้องค่ะ ไม่มีแรงเป็นเบาหวานด้วย
แต่พอมีโรครุมเร้า ทั้งเบาหวาน ตาต้อกระจก ก็ย้ายที่อยู่ไม่เป็นหลักแหล่ง จนออกมาเช่าห้องอยู่กับแม่ในซอยเสรีไทย อาศัยเบี้ยผู้สูงอายุของแม่เป็นค่าใช้จ่าย และเงินค่าเช่าห้องจากผู้มีพระคุณที่สงสารส่งมาให้ เรื่องราวชีวิตที่น่าสงสารนี้ ถูกส่งต่อมายังแฟนเพจบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ คุณบิณฑ์จึงได้ไปเยี่ยมสองแม่ลูกด้วยความห่วงใย
ก่อนที่พี่จะมาอยู่ที่เนี่ย
ค่ะ
พี่เป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
เป็นคนจังหวัดสมุทรปราการค่ะ อยู่สำโรงสำโรงเหนือค่ะ พอดีบ้านที่พ่อสร้างไว้ก็ถูกเขายึดค่ะ ถูกเขาไล่ที่ เพราะว่าเอาบ้านมาจำนอง เอาที่ดินมาจำนองเขาค่ะ แล้วคนนี้ขาดส่ง พี่น้องก็แยกย้ายแตกกระสานสั้นเซ็นกันไปมา
พี่โทษทีผมขอขอดูอีกทีได้ไหมผมจะดู
มันเหม็นนะคะ ไม่รังเกียจนะคะ
ไม่ไม่ผมโอ้โหผมเจอหนักกว่านี้พี่จ๋า แล้วมันมีการปวดแบบปวดมากๆไหม
ปวดค่ะ ปวดมากเลยค่ะนี่ทานยาไว้
เวลาปวดมากแล้วทำอะไรฮะ
ทานยาค่ะ ทานยาแก้ปวดค่ะ ทานยาแก้ทีสี่ห้าเม็ด
อืม
ก็เป็นประ ประทังบรรเทาอะ
บางวันมีแม่แบบน้ำหนองมันไหลมันไหลเลือดพุ่งเลยใช่ไหม
มีค่ะเลือดพุ่งเอาเลยค่ะเลือดพุ่งค่ะ ทุกวันนี้ก็มีค่ะ
ไม่กลัวเหรอตัวเองว่าเป็นอย่างนี้แล้วไม่รักษามันจะเป็นอะไรยังไง
ก็ ก็ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้ว อยากพูดตรงๆค่ะ เรียนให้ทราบตรงๆ ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วค่ะ
เพราะอะไรฮะ
มันเบื่อ มัน มัน มันไม่อยากให้คนอื่นมันเดือดร้อนค่ะ
แล้วพี่มีครอบครัวไหมฮะ
มีค่ะ แต่ว่าสามีเสียชีวิตตายจากไปแล้วค่ะตั้งแต่ปีสามเจ็ดไม่มีค่ะ
แล้วลูกเลิกมีไหม ลูกก็ไม่มี
ไม่มี ค่ะ
ผมว่ามันเกิดขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะอยู่ที่เรานะถ้าเรามีกำลังใจที่ดีอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างนี้โอเคผมว่าดีนะมันไม่อับไม่อะไรสะอาดสะอ้านมันก็ทำให้สุขภาพเราดีแผลเราก็
ค่ะ ค่ะ สุขภาพจิตดีขึ้นค่ะสุขภาพจิตดี
สุขภาพดี อะไรดีมันก็ทำให้ให้การดำรงชีวิตอยู่มันมีความสุขขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้สองแม่ลูกเช่าห้องอยู่เดือนละ สองพัน บาท บางเดือนก็ถูกตัดน้ำตัดไฟ เพราะไม่มีเงินมาจ่ายค่าเช่า ญาติพี่น้องก็ต่างมีภาระ มีเพียงน้องชายคุณป้า ที่พอหาเงินส่งมาให้ใช้บ้าง คุณป้าก็ได้แต่หวังว่า สักวันอาการที่เป็นจะดีขึ้น จะได้ไปหางานทำเลี้ยงแม่ที่แก่ชราได้ โดยขณะนี้มีกำลังใจจากแฟนรายการ ส่งถึงครอบครัวนี้อย่างต่อเนื่อง
ขอบพระคุณอย่างสูงทุกท่านนะคะ ที่ให้ความเมตตา มีกันสองแม่ลูกนะ
เบื้องต้นคุณบิณฑ์ได้มอบเงินช่วยเหลือคุณป้า สองหมื่น บาท และ เอ ไอ เอส อีก หนึ่งหมื่น บาท เพื่อให้เป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และให้คุณป้าได้เดินทางไปรักษาตัวอย่างจริงจัง โดยไม่เดือดร้อนไปกู้หนี้ยืมสินอีกต่อไป